วัสดีและขอแสดงความยินดีกับน้องๆ ต่อไปจากนี้น้องๆจะได้ออกไปใช้ชีวิต การใช้ชีวิตจริงๆแล้วก็เหมือนกับการเดินทาง จะเร็วจะช้าอาจจะไม่สำคัญเท่ากับเราไปถูกทิศทางไหม เราถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ไหม วิธีการเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป พี่อยากจะแนะนำนะครับ เครื่องมือที่น้องควรจะมีติดตัวไว้สำหรับการเดินทาง อันดับแรกก็คือความมุ่งมั่น ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือความยากลำบาก สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ขอให้มีความมุ่งมั่น ส่วนที่2ก็คือการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่3ก็คือการปรับตัว เราจะต้องปรับตัวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ส่วนที่4เราไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียว เรามีสิ่งแวดล้อม มีสังคม สิ่งที่เราได้รับมา เราพึงจะต้องแบ่งปันออกไป สมาคมนิสิตเก่าเหมือนเป็นบ้านของน้องๆ เรามีพี่ๆน้องๆมากมายหลายรุ่น ถ้าน้องๆอยากจะทำอะไร อยากแบ่งปันอะไร อยากรู้อะไร ก็ขอให้กลับเข้ามาที่คณะบัญชีและก็สมาคมของเรา หลายๆคนยังไม่ได้สมัครนะครับ ถ้ายังไม่สมัครก็สามารถติดต่อได้ที่สมาคมหรือเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็สมัครได้เลยครับ พี่ขอให้น้องๆเจริญก้าวหน้า และประสบความสำเร็จ โชคดีทุกคนครับ